สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ หรือว่า สามหกศูนย์แปด เอส พี นั่นเองนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ แล้วก็ผันหกตาช้างนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าสำหรับ L สามหกศูนย์แปด Special นะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันได้เลยค่ะสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เจ็ดร้อย ชั่วโมงเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ shuttle ที่มือตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบๆคันนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ L สามหกศูนย์แปด Special นะคะ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ ตัวนี้มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ส่วนยางหลังนะคะ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ พี ที โอ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าดูได้เลยใกล้ๆเลยนะคะสำหรับ L สามหกศูนย์แปด Special นะคะ มาพร้อมผานหก Heavy Plus นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนนะคะตค หกสามสามสามพิจิตรนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยค่ะ L สามหกศูนย์แปด Special สภาพสวยนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ท่านใดที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ รถถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าสะดวกจะเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ชื่อร้านสมพงษ์การเกษตรแท็กเตอร์มือสองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L สามหกศูนย์แปด Special ตัวนี้กันเลย ขับวนได้ไหม?